อ่าคุณคนสวยช่วยซื้อยาหอมของผมหน่อยนะครับ
วัยรุ่นอย่างนายเนี่ยรู้จักยาหอมด้วยเหรอ
รู้ดีเลยแหละครับ ยาหอมสูตรนี้เป็นยาหอมสูตรต้นตระกูลของผม คุณลองชิมหน่อยไหมครับ
ไม่ใช่ว่าเอามาให้ฉันกินแล้วฉันก็เป็นลมหมดสติไปหรอกเหรอ
โอ้ยผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับถ้าไม่เชื่อผมชิมให้ดูก่อนก็ได้ อืมหอมชื่นใจ
ไหน ขอลองดูหน่อยสิ อืมกลิ่นดีนะเนี่ย อืม ของดีด้วย
เรียบร้อย
ไงครับคุณ เอาเลยไหม เนี่ยเหลือถุงเดียวแล้วนะ ถ้าไม่เอาวันนี้วันหน้าไม่มีไม่รู้ด้วยนะ
ขอโทษครับพี่
ทีหน้าทีหลังก็ระวังหน่อยละกันถ้าเกิดว่าพี่ล้มหน้าคว่ำแล้วเสียโฉมขึ้นมาจะทำยังไง ไปไหนก็ไปไป
อ่ะนี่คุณ ห้าร้อยบาทครับ
ฮะ ห้าร้อยทำไมแพงจังเลยอ่ะ
ของแท้ก็แบบนี้แหละครับสมุนไพรหลายตัวอ่ะ คุณเอาไปเถอะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ
เอ้า เฮ้ย รีบไปไหนเนี่ย ยาหอมนี่เอาไปชงกับน้ำร้อนในรถน่าจะชื่นใจ หืม นี่มันอะไรอ่ะ อี อย่างกับโคลนเลยอ่ะ นี่มันดินนี่หว่าหืมหน่อยไอ้พวกบ้าแกกล้าเอายาหอมปลอมมาขายฉันเหรอแกรู้จักฉันน้อยไปแล้ว
แฮะ
เฮ้ยผมยอมแล้วครับผมยอมแล้วอย่าผมเข้าคุกเลยนะครับ พี่ไอเล่นอะไรของพี่เนี่ย
โอ้โห ขวัญอ่อนจริงนะเราเนี่ยฮะ
โธ่ผมก็รู้ว่าจะโดนจับได้ซะอีกยิ่งระแวงระแวงอยู่
โอ้ยฝีมือระดับนี้ไม่โดนจับง่ายๆหรอก
แล้วพี่ขายเขาไปเท่าไหร่
ห้าร้อยบาท เนี่ยเป็นเพราะฝีมือการตักดินของนายเลยนะเนี่ย
พูดอะไรของพี่ ดินเดินที่ไหนนี่มันยาหอมต้นตำรับตระกูลของเราตั้งหาก
<laughs> ไอ้น้องคนนี้นี่นับวันชักจะเก่งขึ้นทุกวันนะเนี่ย
โธ่ผมยังไม่เก่งเท่าพี่ไอซ์หรอกไม่รู้คิดมุกนี้ได้ยังไง ตักดินใส่ถุงแล้วหลอกคนว่าเป็นยาหอม
นี่ เราก็อย่าชมพี่ให้มันมากนะเดี๋ยวพี่ก็ลอยหรอก เราต้องไปหาเหยื่ออีกสักรายหนึ่ง พวกเราจำเป็นต้องใช้เงิน ไปกัน
มันต้องอยู่แถวนี้สิหน่อย เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับฉันเหรอกล้าหลอกคนอย่างฉันได้ไงแกตายแน่ ไหนวะ อยู่นี่เอง
คุณคนสวยครับช่วยซื้อยาหอมผมหน่อยนะครับ
เมื่อกี้ฉันก็โดนแบบนี้แหละ อ๋อ แบบนี้สินะ ขั้นตอนของการหลอกลวง แกเสร็จฉันแน่ ไอ้พวกมิจฉาชีพ แกหลอกขายของปลอมเหรอ
เฮ้ยหนีเร็ว
หยุดนะ หยุด ฉันบอกว่าให้หยุดไง อุ้ย
พี่ไอซ์ผมไม่ไหวแล้ว ผมเหนื่อย
งั้นเอางี้เดี๋ยวเราแยกกันไปคนละทางแล้วกลับไปเจอกันที่บ้าน คนไปทางนู้นเดี๋ยวพี่ไปทางนี้
โอ้ย โอ้ โอ้ย ตามใครดีวะ ตามเด็กดีกว่า ขามันสั้นกว่าเรา โอ้ย
ทำไมพี่คนนั้นวิ่งตามแต่เราเนี่ย แถวนี้ก็ไม่มีที่แอบซะด้วย นอกจาก
หายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ยังหันหลังแวบๆอยู่เลยอะ อุ้ยทำไมเด็กมันวิ่งเร็วจังเลยวะ รู้งี้ตามอีกคนดีกว่า อย่าให้เจอนะไอ้พวกมิจฉาชีพ เอาเงินฉันไปตั้งห้าร้อยถ้าฉันเจอนะ จะหักแขนหักขาให้หมดเลยคอยดู เนี่ย
เบสหิวหรือยังนี่พี่ซื้อข้าวมาเยอะแยะเลย
พี่ไอซ์แพมเพิร์สเราเหลือแค่หนึ่งชิ้นแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อนะ เรามากินข้าวกันก่อน
ว่าไง คิดแล้วว่าจะหนีฉันพ้นน่ะ พวกแกโกงเงินฉันไปเนี่ย เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ หรือว่าจะให้ฉันแจ้งตำรวจ
คุณอย่าโทรแจ้งตำรวจเลยนะครับ ผมยากจน และยังมีน้องสาวที่ป่วยติดเตียงที่ต้องดูแลอีกครับ
พี่ครับอย่าจับพวกเราไปเลยนะครับผมขอร้อง
แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างป่ะ พวกนายเนี่ยมีมือมีเท้าทำไมไม่หางานดีๆทำอ่ะ
ผมพยายามแล้วครับ แต่ไม่มีใครรับผมเลยครับ
พี่ครับอย่าเอาพวกเราเข้าคุกเลยนะครับถ้าเอาผมกับพี่ไอซ์เข้าคุกแล้วพี่สาวผมจะอยู่ยังไงล่ะครับ
นี่สมบัติพวกนายมีแค่นี้เองเหรอ
ครับ เจ้าของห้องเขาสงสารพวกเราอะครับ เลยให้พวกเราอยู่ฟรี ผมพยายามเต็มที่เลยครับที่จะหางาน แต่ก็ไม่มีที่ไหนรับพวกเราเลยครับ
แล้วนายคิดว่านายทำแบบเนี้ยน้องสาวนายเขาจะดีใจเหรอ อ่า งั้น เอาแบบนี้ไหมฉันมีร้านอาหารอยู่อ่ะ พวกนายสองคนมาทำงานที่ร้านฉันไหม
คุณหมายความว่า จะให้พวกเราทำงานที่ร้านอาหารคุณเหรอครับ
ใช่จ้ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
พี่ไอซ์เรามีงานทำแล้วเรารอดแล้วพี่
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ เบส เบสได้ยินไหม พี่กับ iPhone จะไม่ได้เป็นมิจฉาชีพอีกแล้วนะครับ เสร็จหรือยัง iPhone ไป
นี่ค่ะเงินค่าจ้างรายวันปกติที่ร้านเราเนี่ยจะจ่ายแบบรายเดือนแต่เห็นว่านายสองคนจำเป็นต้องใช้เงินอ่ะฉันก็เลยจ่ายแบบรายวันให้
ขอบคุณครับ
แล้วก็จำไว้นะว่างานที่พวกนายกำลังทำอยู่อะเขาเรียกว่างานสุจริตคือการได้เงินมาแบบถูกต้องไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่เบียดเบียนใคร แบบเนี้ยเขาเรียกว่ามีเกียรติแล้วก็น่านับถือน้องสาวของนายเนี่ยเขาจะได้ภูมิใจอ่ะ แล้วก็อย่ากลับไปทำงานแบบนั้นอีกนะมันเป็นตาบาปติดตัว
ผมสัญญาครับว่าผมจะเป็นคนดี ให้สมกับที่คุณให้โอกาสพวกเราครับ
แม่คะแม่คะ แม่คะแม่คะหนูสอบได้ที่หนึ่งค่ะแม่แม่แม่ แม่ยาหนูหมดแม่แม่ นากระช่วยหนูด้วย
เฮ้ย ทอฝัน แกทำอะไรของแกเนี่ย ดีนะโทรศัพท์ฉันไม่หล่นแตก
หนู
แกไม่ต้องมาเรียกฉัน แกมันเด็กไม่มีมารยาท เข้าห้องคนอื่นก็ไม่เคาะประตู ฉันกำลังไลฟ์สดเรียกยอดวิวอยู่ไม่เห็นหรือไง แกออกไปเลยนะ ออกไป มามามา แกออกไปจากห้องฉันแล้วนะ แล้วก็ไม่ต้องมากวนฉันอีก
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยหนูที
หนู หนู หนูเป็นไรหรือเปล่าลูก
หนูหอบหนูหายใจไม่ออก
ใครก็ได้ช่วยด้วยครับ ช่วยเด็กคนนี้ด้วย ช่วยด้วย
ไว้ ไอ้พวกลามกนั่นแกจะทำอะไรเด็กอ่ะหืมแบบนี้ต้องถ่ายประจาน หืมทุกคนคะดูนี่สิคะคนอะไรหน้ามีอายเป็นขอทานยากจนพิการขาเป๋ยังไม่พอยังพิการทางใจกล้าทำอาจารย์เด็กตัวเล็กๆไม่มีทางสู้
คุณทำว่าอะไรเนี่ยมาช่วยเด็กก่อนเร็วเข้า
ดูมันสิคะดูมันยังมีหน้ามาตะคอกฉันอีกนี่คงกลัวพลังแห่งโซเชียลพวกเราเนี่ยถล่มมันค่ะทุกคน
นางบ้า
เฮ้ยได้ยินไหมคะมันด่าฉันค่ะหยุดนะไอ้คนเลวแกอย่ามารังแกเด็กตัวน้อยไม่มีทางสู้นะ นั่นแกจะอุ้มเด็กทำไมแกจะทำอะไรเด็กอะหยุดนะไอ้ขอทาน
หลีกไป
ฉันไม่หลีกแกวางเด็กลงเลยนะวางลง เอ้ย ทุกคนดูมันสิคะมันฉุดเด็กไปแล้วค่ะเจ้าค่ะเอ้ยใครก็ได้แจ้งตำรวจทีไอ้นั่นมันวิ่งหนีไปแล้วค่ะ
หนูหายใจไม่ออก
เป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหมลูก ไม่ต้องขอบใจนะหรอกลูก ทำไมน้าถึงมีไอ้นี่น่ะเหรอ ก็เพราะน้าเป็นเหมือนหนูไง แต่น้าไม่มีเงินซื้อยาพ่นแพงๆหรอก ก็มีไอ้นี่แหละ มันก็พอช่วยได้ ใช่ไหมล่ะลูก ไป นอนเถอะลูกพักก่อน
จบสักทีสนุกเป็นบ้าเลย ไปหาอะไรกินดีกว่า ทอฝัน ทอฝันอยู่ไหนอะลูก ทอฝัน ทำไมยามาอยู่ตรงนี้อะทอฝันไม่เคยห่างจากไอ้นี่เลยนะ ทอฝัน ทอฝันอยู่ไหนอะลูก ทอฝัน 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 ทอฝันอยู่ไหนอะ
โอ๊ยพี่บิวเสียงดังอะไรเนี่ย
กะหลัด แกเห็นทอฝันบ้างไหมอะทำไมยาของทอฝันมาตกอยู่ตรงนี้อะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้ก็เข้ามาหาฉันที่ห้อง แถมยังทำโทรศัพท์ฉันหล่นอีก ดีนะไม่ได้เป็นอะไร
อ้าว แล้วตอนนี้ทอฝันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ ฉันไล่ออกไปจากห้องไปแล้ว แต่เมื่อกี้ทอฝันก็เหมือนจะไม่สบายอยู่นะ
เฮ้ย ยาหมดอะ รีบไปตามหาทอฝันกันเถอะ ทอฝัน
ทอฝัน
ทอฝันอยู่ไหนอะ
ทอฝัน
ทอฝัน ทอฝัน ทอฝัน
ทอฝัน
ทอฝัน ทอฝันอยู่ไหนอะลูก ทอฝัน
พี่บิว ทอฝันจะเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่รู้อะก็เราหาจนทั่วบ้านแล้วก็ไม่เจอ ทอฝัน
ทอฝัน
ทอฝันอยู่ไหนอะลูก
ทอฝัน
ทอฝัน ทอฝัน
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 ทอฝันอยู่ไหนอะลูก
ทอฝัน
มีอะไรกันหรือเปล่าคะคุณ
คือว่าลูกฉันหายตัวไปอะค่ะ คุณพอจะเห็นบ้างไหมคะ เออ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
หืม นั่นไง ฉันว่าแล้ว ฉันเห็นเด็กคนเนี้ยโดนในขอทานขาเป๋อะอุ้มไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ หู ยังเด็กอยู่เลยแท้ๆ ไม่น่าเลย คงโดนในขอทานนั่นทำไม่ดีไม่ร้ายไปแล้วแน่ๆเลยค่ะ
แล้วแล้วมันไปทางไหนอะคะ
ทางนู้นค่ะ
ไป
ฉันไปด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างลูก หายใจคล่องขึ้นไหม
นี่ไงคะทุกคน เราเจอตัวไอ้ขอทานขาเป๋แล้วนะคะ ตายแล้ว ดูมันทำสิ มันคงจะเป็นพวกไข้เด็ก ถึงได้กล้าฉุดเด็กกลางวันแสกๆ โถเอ้ย ยังเด็กอยู่เลยแท้ๆ ไม่น่าเลย จะต้องมีตาบาปติดตัวเพราะคนตันหากับคนนี้คนเดียว
แก ไอ้เลว
หยุดเลยนะแม่
ทอฝัน
น้าผู้ชายคนนี้เขาช่วยหนูต่างหาก อาการหอบหนูกำเริบหนูบอกแม่แม่ก็ไม่สนใจหนูบอกน้ากระหลัดน้ากระหลัดก็ไล่หนูออกจากห้องมีแต่น้าผู้ชายคนนี้ที่พาหนูมาให้ออกซิเจนน่ะถ้าไม่มีน้าผู้ชายคนนี้หนูคงตายไปนานแล้ว
โอ้ทอฝัน แม่ขอโทษนะลูกแม่ขอโทษนะ
ถ้าหนูตายก็เป็นเพราะแม่กับน้ากระหลัดที่เอาแต่เล่นมือถือพอเกิดเรื่องขึ้นมาแทนที่จะช่วยหนูกลับเอาแต่ถ่ายคลิปเรียกยอดไลค์อ่ะ ไม่มีใครสนใจหนูเลยว่าหนูกำลังจะตาย
ทอฝัน น้าเสียใจนะ น้าขอโทษนะลูก
ถ้าน้าผู้ชายคนนี้ เลวจริงๆอ่ะป่านเนี้ยหนูคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอกถ้าเรื่องนี้มีคนผิดก็ต้องเป็นแม่กับน้ากะหลัด แล้วก็พี่คนเนี้ยที่เอาแต่ไลฟ์สดเรียกยอดไลค์
ฉันขอโทษนะคะที่ฉันเข้าใจคุณผิดอ่ะแล้วก็ ขอบคุณด้วยนะที่ ช่วยชีวิตลูกสาวฉันไว้อ่ะ
เราต้องตอบแทนเขานะพี่บิว
นั่นสิ เออ คุณอยากมีงานดีๆทำไหมถือว่าให้ฉันเนี่ยตอบแทนคุณนะ ฉันฝากงานให้แล้วนะขอให้นายเนี่ยตั้งมั่นในการทำความดีต่อไปนะ
แล้วคุณน้าก็แวะมากินข้าวบ้านหนูบ้างนะคะบริษัทอยู่ใกล้ๆบ้านหนูเลย
ครับผม ผมจะตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็จะแวะมาเยี่ยมทุกคนเลย บ๊ายบายนะ